กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะคะ กับช่วงของ Click Update ค่ะ ที่ไหนมีอะไรเด่นที่ไหนมีอะไรใหม่เราจะซอกแซกไปทุกซอกทุกมุมนะคะ เพื่อให้คุณได้อัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีก่อนใครเพื่อน กับช่วงนี้ Click Update นั่นเองค่ะ เรามาดูอัปเดตแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่บางทีเนี่ยเวลาแปรงฟัน เราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมการแปรงฟันของเราเป็นอย่างไร ต่อไปนี้เราจะมาจับตาดูพฤติกรรมการแปรงฟันของคุณ ด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้าสุดไฮเทคตัวแรกของโลกจะเจ๋งขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ คุณได้แปรงฟันได้สะอาดหรือเปล่า และแปรงฟันถูกต้องไหม เชื่อไหมคะว่าแปรงสีฟันเนี่ยสามารถติดตามวัดพฤติกรรมการแปรงฟันของคุณได้แล้วด้วย กับ gadget ที่ถูกพัฒนาขึ้น ต่อยอดจากแปรงสีฟันไฟฟ้า จากความสามารถเดิมๆที่ช่วยแปรงฟันทำความสะอาดอย่างเดียว มาเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรายงานสถิติการแปรงฟันของคุณ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ได้โชว์ในงาน ซี อี เอส สองพันสิบสี่ ด้วยค่ะเจ้าแปรงสีฟันไฟฟ้าอัจฉริยะนี้นะคะ มีชื่อว่า Koribi Smart Toothbrush ค่ะ เปิดตัวครั้งแรกในงาน ซี อี เอส สองพันสิบสี่ ที่ลาสเวกัส ที่ช่วยตอบ ขอใหม่ค่ะ ที่ช่วยตรวจสอบพฤติกรรมเกี่ยวกับการแปรงฟัน และดูแลรายงานเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากและฟัน ซึ่งเจ้าแปรงสีฟันไฟฟ้าอัจฉริยะตัวนี้นะคะ เป็นตัวแรกของโลก ที่สามารถรายงานสุขภาพฟันของคุณผ่านทางแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน โดยหลักการทำงานนั้นค่ะ เพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปเฉพาะที่ทำงานร่วมกับเจ้าแปรงสีฟันไฟฟ้า Koribi Smart Toothbrush แล้ว Run App นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android ค่ะ ทำการเชื่อมต่อระหว่างแปรงสีฟันไฟฟ้าอัจฉริยะกับสมาร์ทโฟนผ่านทางบลูทูธก็จะเริ่มบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการแปรงฟันของคุณ ผ่านทางการใช้แปรงสีฟันไฟฟ้านี้ ว่าแปรงฟันนานกี่นาที ลืมแปรงฟันหรือเปล่า และก็วัดเป็นคะแนนออกมา เป็นกราฟนะคะ บ้างก็มีป้ายเป็นแบชให้ด้วยนั่นเองค่ะ เจ้าแปรงสีฟันอัจฉริยะนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่ เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมการแปรงฟัน และดูแลใจเอาใจใส่เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพฟันให้มากขึ้น นอกจากนี้ Koribi Smart Toothbrush ยังมี เอ พี ไอ พวกนักพัฒนาแอปสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มเติม ให้กับแปรงสีฟันไฟฟ้าอัจฉริยะนี้ได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับอัปเดตแรกของเราต่อไปนี้นะคะ เราก็จะมีตัวช่วยที่จะช่วยดูว่าฟันของเรานั้นสะอาดและก็แข็งแรงหลังจากที่แปรงฟันแล้วจริงหรือเปล่าค่ะ มาต่อกันที่อัปเดตที่สองเลยดีกว่านะคะ กับแอปพลิเคชัน ที่บอกเลยว่าหลายๆคนมองข้าม เก้าแอปนี้เขาบอกว่าเป็นตัวดูดพลังงานแบตเตอรี่ ที่ทำให้แบตเตอรี่ของเราหมดเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัวกันเลยล่ะค่ะ จะมีแอปอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เมื่อพูดถึงพลังงานแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ ผู้ที่ใช้มือถือเองก็คงจะเคยประสบพบเจอกับปัญหาแบตที่หมดเร็วเหลือเกิน วันนี้เราจะขอนำเสนอกับ เก้า แอปจอมดูดพลังงานแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนค่ะ ที่ใครดาวน์โหลดแอปเหล่านี้ก็ต้องระวังและจัดการปิดพวกแอปนี้ในกรณีที่เกิดวิกฤตแบตใกล้หมดนะคะแอป Carat นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถรู้ว่าการใช้งานแอปไหนมันใช้พลังงานแบตเตอรี่เยอะกว่ากัน แม้ว่าแอปนี้จะช่วยตรวจสอบว่าแอปไหนทำงานหนักใช้พลังงานแบตเยอะ แต่แอป Carat เองก็ดูดแบตได้เหมือนกัน ยิ่งเวลาแบตเราใกล้หมดเต็มทีแล้วมาเปิดแอปตัวนี้ด้วย พลังงานก็จะยิ่งวิกฤตจนเครื่องดับไปเลยละค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะใช้แอปนี้เพื่อตรวจสอบแอป ก็ควรที่จะใช้ในช่วงที่แบตชาร์จเต็มอยู่แล้วจะดีกว่านะคะ แอปที่สองกับแอป Facebook ค่ะ แอปนี้เชื่อว่าทุกคนต้องโหลดติดไว้กับสมาร์ทโฟน แต่แอปนี้เนี่ยมันจะมีการทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาที่เพื่อนๆหรือใครอัปเดตข้อมูลสถานะ แชร์ภาพและวิดีโอเป็นต้น และเวลาตัดเน็ตแล้วแอปนี้ยังต้องการหาเน็ต จึงทำให้ต้องใช้พลังงานแบตเตอรี่เพื่อดึงข้อมูลสถานะหรือฟีดใหม่อยู่เสมอนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะกับแอปพลิเคชัน Google Map ค่ะ หรือแอปแผนที่ต้องการที่จะใช้เน็ตในการโหลดข้อมูลแผนที่รูปแบบต่างๆ ขณะที่กำลังแสดงแผนที่ค่ะ ส่วนต่างๆในการโหลดข้อมูลก็ต้องใช้พลังงานแบต การใช้ จี พี เอส นำทางก็ยิ่งดูดแบตมือถือคุณค่ะ และแอปต่อมากับแอปกล้องค่ะ แอปนี้เนี่ยมีอยู่แล้วนะคะในตัวมือถือทุกตัวค่ะ ถ้าคุณใช้ถ่ายรูปไม่กี่รูปมันก็ไม่เปลืองแบตอะไรหรอก แต่ถ้าคุณอยู่ในงานปาร์ตี้แล้วก็จะเปิดแอปถ่ายรูปต่อเนื่องด้วย ซึ่งจะทำให้พลังงานแบตเนี่ยใช้มากขึ้น และถ้าคุณเปิดให้การถ่ายรูปได้ระบุตำแหน่ง location ด้วยอีก ก็จะใช้พลังงานแบตมากขึ้นไปอีกด้วยค่ะ ต่อมากับแอปรายงานสภาพอากาศค่ะ แอปนี้เขาจะมีการ refresh อัปเดตอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง จึงทำให้เปลืองแบตเตอรี่มากๆค่ะ แอป Skype ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ปิดแอปให้สนิทและไม่ได้ log out ออกแสดงว่าคุณยังออนไลน์อยู่ ซึ่งจะเป็นการดูดพลังงานแบตมากกว่าการโทรศัพท์แบบธรรมดาอีกนะคะ และแอปต่อมากับแอป Twitter ค่ะ แอปนี้ก็จะมีการ refresh อยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันที่มีสถานะที่คุณติดตามเพื่อน ดารา หรือมีข่าวสารต่างๆ มีอัปเดตใหม่อยู่เสมอ ยิ่ง refresh ถี่ก็ยิ่งดูดพลังงานแบตมือถือให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมากับ Square Wallet ค่ะ แอปนี้ยังไม่มีใช้ในไทยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยใช้แอปนี้ในการชำระสินค้า และถ้าเกิดสถานการณ์แบตใกล้หมดแล้วยังใช้แอปนี้ชำระสินค้า เครื่องดับแน่นอนค่ะ เพราะแอปนี้จะส่งข้อมูลเกี่ยวกับการชำระเงิน บวกกับระบุตำแหน่ง location ของร้านค้าด้วย ต่อมากับเจ้า Angry Bird ค่ะ เกมยอดฮิตที่ง่ายแสนง่าย แต่ถ้าแสดงกราฟิกฉากเกมที่ซับซ้อนสวยงามแล้ว จะทำให้พลังงานแบตของคุณนี่เปลืองสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะของฟรีที่มีโฆษณานี่แหละ ก็จะทำให้กินพลังงานแบตมากขึ้นไปอีกด้วย และนี่ก็คือ เก้า แอปนะคะ จอมดูดพลังงานแบตเตอรี่ของคุณค่ะ ใครที่มีอยู่ช่วงไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็ปิดไว้ก็ดีนะคะ หรือถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆ ก็แนะนำให้ใช้ในช่วงที่แบตเตอรี่เต็มละกัน ถ้าแบตใกล้หมดก็อย่าใช้เลยนะคะ เพราะว่าแบตคุณเนี่ยดับแน่นอนค่ะ เอาล่ะ เรามาต่อกันที่อัปเดตที่ สาม กันเลยดีกว่าค่ะ อัปเดตที่ สาม กับวิธีการกรองผลลัพธ์การค้นหารูปภาพจากเว็บ Google ค่ะ โดยเน้นสิทธิการใช้งานภาพจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย คราวนี้นะคะ สิ่งที่เราจะนำเสนอนั่นก็คือ Search Engine หาภาพจากเว็บ Google ค่ะ สามารถที่จะกรองผลลัพธ์นะคะของภาพตามสิทธิการใช้งานของภาพได้ด้วย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องใช้ภาพนี้มาตกแต่งแก้ไข หรือนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์ของเจ้าของภาพที่สร้างขึ้นมาค่ะ วิธีการค้นหาภาพตามสิทธิการใช้งานภาพ โดยพิมพ์ภาพที่ต้องการค้นหาในช่อง Search ของ Google ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าหาภาพ iPhone ก็พิมพ์ iPhone ไปเลยค่ะ แล้วคลิกที่แท็บ แล้วก็ค้นรูปดังรูปภาพที่โชว์อยู่นะคะ ก็จะแสดงผลลัพธ์เกี่ยวกับ iPhone ทั้งหมด ต่อมาเราก็จะนำคลิกนะคะ เมาส์เนี่ยไปคลิกที่เครื่องมือค้นหา จะปรากฏเป็นเมนูย่อยของเครื่องมือค้นหานี้ ให้คุณคลิกสิทธิการใช้งาน แล้วเลือกรูปแบบการหาภาพสิทธิการใช้งานภาพที่คุณต้องการได้เลยค่ะทั้งนี้คุณต้องเข้าใจสิทธิการใช้รูปภาพด้วย นั่นก็คือสัญญาอนุญาต Creative Commons รายละเอียดนี้คลิกที่นี่ค่ะ เพื่อดูรายละเอียดของ Creative Commons นะคะ และดูการใช้สัญญาอนุญาตรูปแบบต่างๆ แต่ทางที่ดีที่สุดก่อนที่จะทำการคัดลอก ทำซ้ำหรือเผยแพร่ผลงานใดๆ หรือนำภาพมาใช้ ควรจะติดต่อเจ้าของผลงานหรืออ้างอิงแหล่งที่มา ต้นฉบับและผู้ผลิตสร้างสรรค์ผลงานด้วยทุกครั้ง ซึ่งก็จะถูกต้องตามกฎหมายและเป็นมารยาททางสังคมด้วยค่ะ และต่อไปนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครนะคะ จะดึงรูปภาพใน Google มาใช้ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือว่าโพสต์ข้อความต่างๆ ให้เครดิตกับเจ้าของภาพก็ดีนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นมารยาทที่ดีทางสังคมนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อัปเดตที่ สี่ เลยค่ะ อัปเดตนี้นะคะ มาจากทาง Google Drive ค่ะ เขาออกแบบฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดมา เห็นว่าเอาใจคนชอบแชร์ไฟล์โดยเฉพาะเลยนะคะ จะทำให้คุณได้อัปเดตแล้วก็ได้รู้ว่าคนที่ติดตามคุณนั้นใครมาเปลี่ยนแปลงไฟล์ของคุณได้บ้าง ไปชมข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เชื่อว่าหลายท่านนะคะก็จะทราบประโยชน์เกี่ยวกับการใช้งานบริการฝากไฟล์และก็แชร์ไฟล์ผ่านทาง Google Drive กันอยู่แล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะการแชร์ไฟล์เอกสาร ไฟล์ภาพ ไฟล์วิดีโอให้กับคนอื่น เพื่อให้ดำเนินการแก้ไขหรืออัปเดตงานให้สมบูรณ์ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้กับการทำงานสำนักงานเกี่ยวกับโปรเจกต์โครงการต่างๆ ค่ะ Google Drive ก็เลยปล่อยฟีเจอร์ใหม่เพื่อติดตามว่ามีใครมาทำอะไรกับไฟล์เราบ้างค่ะ ฟีเจอร์นี้มีชื่อว่า Activity Stream ซึ่งจะบอกข้อมูลกิจกรรมให้เราทราบว่าไฟล์ของเรานี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เช่น เปลี่ยนชื่อ เพิ่มไฟล์ใหม่ แก้ไขครั้งล่าสุด โพสต์ความเห็นโดยวิธีการเพียงแค่คุณคลิกนะคะ ที่บริเวณด้านขวาบน จะเห็นหน้าต่างกิจกรรมของไฟล์เราค่ะ ว่ามีใครทำอะไรกับไฟล์เราบ้าง ซึ่งฟีเจอร์นี้สำหรับไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่มีการแบ่งปันแชร์กับเพื่อนๆเท่านั้นค่ะ การเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่สำหรับไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่มีการแชร์ไฟล์ให้กับกลุ่มเพื่อน อย่าง Activity Stream นี้มีประโยชน์อย่างมากสำหรับการติดตามความคืบหน้าของงานกลุ่มต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะ Google จะคอยรายงานตลอดว่าไฟล์นี้มีการแก้ไขโดยใคร ซึ่งลึกกว่าบริการของ File Sync ตัวอื่นๆ โดยฟีเจอร์ใหม่นี้จะเริ่มให้บริการในสัปดาห์หน้าค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งบริการของฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดจากทาง Google Drive นะคะ ใครที่ใช้บริการนี้อยู่ก็ลองอัปเดตแล้วก็ลองใช้งานดูแล้วกันค่ะ มาถึงอัปเดตสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ กับอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่หลาย ๆ คนมองข้าม และรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันมีประโยชน์จนเรามองข้ามบางอย่างไปกับ Google Map ค่ะ รู้หรือเปล่าว่าแอปนี้บางครั้งมันสะกดรอยตามเราได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ ว่าเราจะไปไหนทำอะไรอย่างไรบ้าง วันนี้ผักหวานมีวิธีการป้องกันจากการสะกดรอยตามของ Google Map มาบอกคุณด้วยค่ะ เพราะ Google แอบตามรอยการเดินทางของคุณไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานที่ร้านอาหาร ผับ โรงแรม หรือตลอดการเดินทางบนท้องถนน Google Map รู้ไปหมด และแอบบันทึกลงในหน้าเว็บ Google Map Location History Page ด้วย โดยหน้าเว็บนี้จะแสดงเส้นทางที่เราเดินทางในแต่ละวันเลยทีเดียว สามารถชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง สามสิบ วัน ประโยชน์ของการสะกดรอยของ Google Map Location History นี้มีหลายอย่างด้วยกัน เช่น หนึ่ง เส้นทางทริปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดต่างประเทศ สอง การตามหาโทรศัพท์มือถือหาย สาม แต่สำหรับคนอื่นถ้ารู้เคล็ดลับนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญในการติดตามต่างๆ ว่าคุณไปไหนมาบ้าง ดังนั้นถ้าหากไม่อยากให้ถูก Google สะกดรอยตาม สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ทางเว็บไซต์ Google Map เข้าเว็บไซต์ Google Map Location History ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แมป ดอท กูเกิล ดอท คอม สแลช โลเคชัน ฮิสตอรี่ สแลช จากนั้นคลิกที่ไอคอนฟันเฟือง แล้วเลือกตั้งค่าประวัติค่ะ จากนั้นเลือกปิดการใช้งานแล้วคลิกบันทึกค่ะ สำหรับโทรศัพท์มือถือ Android มือถือเวอร์ชัน Android สี่จุดสาม หรือเวอร์ชันที่ต่ำกว่า เข้าไปที่ Google Setting Touch Location Location History แล้วเลือกเป็น Off ค่ะ สำหรับมือถือเวอร์ชัน Android สี่จุดสี่ เข้าไปที่ Google Setting Touch Location Location Service Google Location Reporting Location History แล้วก็เลือกเป็น Off ค่ะ หากทำตามนี้นะคะ Google ก็จะไม่ติดตามคุณแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถคลิกลบประวัติการเดินทางทั้งหมด จากหน้าเว็บ Google Map Location History นี้ได้เช่นกัน โดยคลิกที่ลบประวัติวันนี้ หรือลบประวัติทั้งหมด ทั้งนี้รายการที่แสดงในเว็บ Google Map Location History ก็จะรู้เฉพาะเจ้าของบัญชี Google เท่านั้น ไม่เผยแพร่แบบสาธารณะค่ะ แต่คนอื่นๆ โดยเฉพาะกิ๊กหรือภรรยาอาจจะขอดูข้อมูลจากช่องทางนี้จากคุณก็ได้นะคะ และนี่ก็คือ ห้า อัปเดตนะคะ ที่เรานำมาฝากในช่วงของ Click Update ค่ะ น่าเสียดายนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ หรือว่ามีคำถาม อยากจะแนะนำติชมนะคะ รายการของเราก็ส่งคำถามของคุณนะคะ และก็ความเห็นของคุณมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ ที คลิก ค่ะ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วผักหวานต้องลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สิบโมงเช้าเวลาเดิม วันนี้สวัสดีค่ะ คำศัพท์ ไอ ที วันนี้ขอเสนอคำว่า ไฟล์ หมายถึงแฟ้มข้อมูลกลุ่มของ record ตั้งแต่ หนึ่ง record ขึ้นไป ซึ่งต้องมีความหมายเกี่ยวพันในเรื่องเดียวกัน เช่น record ของพนักงานในบริษัท